สวัสดีครับ Around You รู้รอบรั้วมศวใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับศูนย์กีฬาสิรินธรจะเป็นอย่างไรมีบริการใดบ้าง ตามไปดูกันเลย
ศูนย์กีฬาสิรินธรคณะพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก่อตั้งมานะครับจากการเป็นสนามฝึกซ้อมและสนามแข่งขันของกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม เป็นศูนย์กีฬาหลักของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับให้บริการในเรื่องของกิจกรรมด้านการเรียนการสอน นอกจากนี้ก็จะให้บริการด้านเป็นสถานที่ในการทำวิจัยรวมถึงสิ่งที่สำคัญคือการให้บริการวิชาการทางด้านกิจกรรมกีฬาการออกกำลังกาย นันทนาการและเรื่องของสุขภาพครับ
แล้วมีบริการด้านกีฬาอะไรบ้างครับ
เราแบ่งการให้บริการนะครับออกเป็นสองส่วนที่สำคัญสำคัญส่วนแรกจะเป็นสนามกีฬากลางแจ้งประกอบไปด้วยสนามกีฬาหลักคือสนามกีฬากลางให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของกีฬากรีฑาทั้งหมดทั้งประเภทลู่และประเภทลานรวมถึงกีฬาฟุตบอลสนามเทนนิสนะครับก็มีกิจกรรมกีฬาเทนนิสนอกจากนี้เรายังมีอาคารฝึกปฏิบัติการกีฬาทางน้ำก็จะให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมกีฬาว่ายน้ำแล้วก็กิจกรรมกีฬาอื่นๆทางน้ำทั้งหมดเรายังมีสนามวอลเลย์บอลสนามบาสเกตบอลสนามวอลเลย์บอลชายหาดแล้วก็พื้นที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆอีกมากมายครับภายในเขตของศูนย์กีฬาสิรินธรส่วนที่เป็นอาคารกีฬาในร่มประกอบไปด้วยอาคารกีฬาหนึ่งอาคารกีฬาสองและอาคารกีฬาสามซึ่งในแต่ละอาคารกีฬานั้นก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการให้บริการซึ่งเป็นกิจกรรมกีฬาในร่มอาทิเช่นวอลเลย์บอลบาสเกตบอลนะครับเซปักตะกร้อนอกจากนี้ยังมีส่วนของ ศูนย์ออกกำลังกายมศวหรือที่เรียกว่า สวู ฟิตเนสเซ็นเตอร์ที่จะให้บริการกับผู้ที่มาใช้บริการในด้านของการออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ
ใครบ้างครับที่สามารถเข้ามาใช้บริการได้
นิสิตบุคลากรมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับครอบครัวนะครับของบุคลากรนักเรียนโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทุกแห่งนะครับนอกจากนี้ก็มีในส่วนของบุคคลหรือประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจนะครับที่จะสามารถเข้ามาใช้บริการในรูปแบบของสมาชิกของศูนย์กีฬาครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานของศูนย์กีฬาสิรินธรครับ
สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
เว็บไซต์หลักนะครับของศูนย์กีฬานะครับนอกจากนี้ก็มีสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆอาทิเช่น Facebook นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของศูนย์กีฬาสิรินธรนะครับนอกเหนือจากนี้เราก็มีส่วนของ Instagram และก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดได้ที่สำนักงานศูนย์กีฬาสิรินธรครับโทรภายใน สองสองห้าห้าห้า ครับผมคิดถึงกีฬาการออกกำลังกายนันทนาการคิดถึงศูนย์กีฬาสิรินธรมศวครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับศูนย์กีฬาสิรินธรถ้าคุณเป็นคนรักสุขภาพ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่ใน Around You อี พี หน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ